สวัสดีครับ พบกับช่องเตะเข้ามุม ช่องที่จะพาทุกท่านเข้ามารับชมการวิเคราะห์บอลกันแบบเน้นๆ ทีเด็ดบอลวันพุธที่ 31 ธันวาคม 2568 มาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยดีกว่าครับ ซูดานพบกับบูกินาฟาโซ เวลาแข่งขัน 5 ทุ่ม African Nations ครับ เกมในกลุ่ม E นัดสุดท้าย แข่งกันที่สนามกลางสตาเดโมฮัมเหม็ดวี ประเทศโมร็อกโก โดยซูดานออกสตาร์ททัวร์นาเมนต์ด้วยความผิดหวัง หลังพ่ายให้กับแอลจีเรียแบบขาดลอย 0-3 ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงช่องว่างด้านคุณภาพ เมื่อเผชิญหน้ากับทีมระดับแถวหน้าของทวีป อย่างไรก็ตาม พวกเขากลับมาแก้ตัวได้ดีในเกมถัดมา ด้วยการเล่นอย่างมีวินัย และเอาชนะอิเควทอเรียลกินีไปได้ 1-0 แม้ชัยชนะนัดดังกล่าวจะช่วยเรียกความมั่นใจกลับมา แต่ภาพรวมเกมรุกของซูดานอย่างน่าเป็นห่วง พวกเขาสร้างโอกาสจบสกอร์ได้น้อย ทางฝั่งบูร์กินาฟาโซเปิดหัวด้วยชัยชนะสุดดราม่าเหนืออิเควทอเรียลกินี 2-1 ก่อนจะพ่ายให้กับแอลจีเรียแบบหวุดหวิด 0-1 ในเกมล่าสุด แม้จะแพ้แต่ฟอร์มโดยรวมถือว่าน่าพอใจ โดยเฉพาะการครองบอลในแดนกลางและความหลากหลายในเกมรุก บูร์กินาฟาโซดูมีความสมดุลมากกว่า ทั้งในแง่ของโครงสร้างทีมและศักยภาพผู้เล่นแนวรุก ดังนั้นเกมนี้แม้ซูดานจะมีวินัยในเกมรับ แต่ด้วยปัญหาเกมรุกที่ยังแก้ไม่ตก ประกอบกับบูร์กินาฟาโซที่ดูครบเครื่องกว่าในหลายมิติทำให้มีโอกาสสูงที่ทีมจากแอฟริกาตะวันตกจะเบียดคว้าชัยชนะไปได้ ทีเด็ดฟันธงบูร์กินาฟาโซ คู่ต่อมากาบอนพบกับไอวอรี่โคสต์เวลาแข่งขันตี 2 African Nations Cup เกมในกลุ่ม F นัดสุดท้าย แข่งกันที่สนามกลาง Stade de Marrakech ประเทศโมร็อกโก โดยกาบองยังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยใน 2 นัดแรกของทัวร์นาเมนต์ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาทั้งเกมรับและเกมรุก พวกเขาเปิดสนามด้วยความพ่ายแพ้แบบเฉียดฉิว 0-1 ต่อแคเมรูนในคืนคริสต์มาสอีฟ ก่อนจะพลาดท่าพ่ายโมซัมบิก 2-3 ในเกมนัดที่ 2 แม้จะยิงได้ถึง 2 ประตูในเกมล่าสุด แต่แนวรับของกาบองยังขาดความแน่นอน เสียประตูง่ายในช่วงสำคัญ และมักเสียสมาธิเมื่อถูกกดดันหนัก ทางฝั่งไอวอรี่โคสต์ยังคงทำผลงานได้ตามมาตรฐานทีมเต็ง แม้จะเก็บได้เพียง 4 คะแนนจาก 2 นัดแรก แต่ฟอร์มการเล่นโดยรวมถือว่าน่าประทับใจ โดยเฉพาะเกมล่าสุดที่เสมอกับแคเมรูน 1-1 ในแมตช์ที่ต้องใช้ทั้งคุณภาพและความอดทนตลอด 90 นาที ทีมของ MS FAE แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งในแดนกลาง การคุมจังหวะเกม และความหลากหลายในเกมรุก แม้จะไม่ชนะในนัดก่อนหน้า แต่ประสบการณ์และความนิ่งในเกมใหญ่ยังเป็นจุดเด่นที่ทำให้พวกเขาดูเหนือกว่ากาบองอย่างชัดเจน สถิติและภาพรวมก่อนเกม หากมองย้อนสถิติการพบกันที่ผ่านมา กาบองตกเป็นรองค่อนข้างมาก โดยแพ้ให้กับไอวอรี่โคสต์ถึง 4 จาก 7 เกมหลังสุด ดังนั้นเกมนี้กาบองน่าจะพยายามสู้เต็มที่เพื่อโอกาสสุดท้ายในการลุ้นเข้ารอบ แต่ด้วยปัญหาแนวรับและความสม่ำเสมอที่ยังขาดหาย เมื่อเจอกับไอวอรี่โคสต์ที่ครบเครื่องกว่า มีโอกาสสูงที่แชมป์เก่าจะคว้าชัยชนะไปได้ ทีเด็ดฟันธงไอวอรี่โคสต์คู่สุดท้ายของวันนี้ โมซัมบิก พบกับแคเมรูน เวลาแข่งขันตี2 African Nations Cup เกมในกลุ่ม F นัดสุดท้าย แข่งกันที่สนามกลางสตาเดอัดรา ประเทศโมร็อกโก โดยโมซัมบิกรั้งอันดับ 3 ของกลุ่มด้วยการมี 3 คะแนนจาก 2 นัด ฟอร์มโดยรวมถือว่าอยู่ในระดับกลาง ชนะ 1 แพ้ 1 ใน 2 เกมแรก อย่างไรก็ตาม ชัยชนะนัดล่าสุดเหนือกาบอง 3-2 ถือเป็นผลงานที่สร้างประวัติศาสตร์ และช่วยยุติสถิติไม่ชนะใครในรายการนี้ของพวกเขาได้สำเร็จ ผลการแข่งขันดังกล่าวช่วยยกระดับความมั่นใจของทีมอย่างชัดเจน เกมรุกเริ่มมีความกล้าเล่นและกล้าเข้าทำมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน แนวรับของโมซัมบิกยังมีช่องโหว่และมักเสียประตูจากความผิดพลาดเล็กๆ ทางฝั่งแคเมรูนเข้าสู่เกมนี้ในฐานะหนึ่งในทีมเต็งของกลุ่ม โดยปัจจุบันมี 4 คะแนนจาก 2 นัด รั้งตำแหน่งจ่าฝูงร่วม ฟอร์มในรายการนี้ถือว่าน่าพอใจ ชนะ 1 เสมอ 1 และยังไม่แพ้ใครภายใต้การคุมทีมของกุนซือเดวิดปากู พวกเขาแสดงให้เห็นถึงความเป็นระเบียบในเกมรับ การยืนตำแหน่งที่รัดกุม และการบริหารเกมอย่างมีวุฒิภาวะ โดยเฉพาะเกมที่เสมอกับแชมป์เก่าไอวอรี่โคสต์ซึ่งสะท้อนถึงศักยภาพและประสบการณ์ในเกมใหญ่ได้อย่างชัดเจน สถิติและภาพรวมก่อนเกม แม้โมซัมบิกจะได้ความมั่นใจจากชัยชนะนัดล่าสุด แต่สถิติการพบกันยังเป็นรองอย่างชัดเจน โดยแคเมรูนเอาชนะโมซัมบิกได้ทั้ง 5 ครั้งหลังสุด ซึ่งเป็นปัจจัยที่ตอกย้ำถึงความเหนือกว่าในแง่คุณภาพและประสบการณ์ระดับทวีป ดังนั้นความนิ่งและสถิติที่เหนือกว่า แคเมรูนยังถูกมองว่ามีโอกาสเบียดคว้าชัยชนะไปได้ในท้ายที่สุด ทีเด็ดฟันธง แคเมรูน และนี่ก็เป็นทั้งหมดครับ ที่เตะเข้ามุมนำมาฝากทุกท่าน ถ้าชื่นชอบชื่นใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ